สวัสดีครับ ชื่อฮงจงฮยอนครับ
ผลไม้ประเทศไทยนะคะ ชอบผลไม้ประเทศไทยมาก และนอกจากผลไม้ประเทศไทยครั้งที่เราที่มาเมืองไทยเนี่ยยังไม่ค่อยได้เจอสื่อมวลชนขนาดนี้เลยนะคะ ได้เจอแต่แฟนคลับแต่ครั้ง
โอ้โห โอ้
아, 맞아요. 반갑습니다.
ขอบคุณมากนะคะแบบนะคะ คือระหว่างที่ได้ทำงานเป็นในเดินแบบแบบนี้เนี่ยเขาจะได้ถ่ายนะคะใส่ชุดที่แบบใส่ชุดเสื้อผ้าหลายๆคอลเลคชันนะคะ แต่ตัวส่วนตัวแล้วนะคะเป็นคนที่ชอบเสื้อผ้าที่แบบว่าสบายๆค่ะ การดูหนังบ้างไปกินเหล้ากันบ้างนะคะ
เข้มใช่ไหมฮะใช่ไหมเอ่ย เราอยากรู้ว่าเนี่ยคงจะและยังมีลูกติดด้วยนะป่วยหนักเอาล่ะถ้าเป็นเหตุการณ์จริงนะฮะ
ค่ะซึ่งถ้าเกิดในชีวิตจริงเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยจะรับลูกหาวิธีที่ จะหาวิธีค่ะประถมกับมต้นอย่างเงี้ยคือจำได้ว่ามีคนให้บ้าน
โอ้โหนี่แสดงว่าอยากไปเดทเยอะมากนะฮะ สำหรับ ในช่วงนี้ก็อยากให้น้องคงกล่าวอะไรสักนิดนึงนะฮะสำหรับ
คือถ้าเกิดหลังจากนั้นก็คือคุยกันอยู่บ่อยๆอะค่ะว่าเราจะมีโอกาสที่จะมาถ่ายผลตอนนี้ก็ยังคุยกันอยู่นะคะถ้ามีโอกาสที่จะมาได้ทำผลงานอีกเนี่ยคือน่าจะถ่ายกันแบบสนุกสนานกันนะคะคือเขามั่นใจ
ตลาดตอนนี้สุดท้ายแล้วเราก็ขอให้ เอาล่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเราจะออกมาถ่ายภาพกันตอนนี้เราให้เขาไปพักผ่อน